โอเคนะครับก่อนอื่นก็ทักทายสวัสดีอย่างเป็นทางการครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
วันนี้วันที่
นี่ครับผม
24นะครับ เดือน
ครับสวัสดีครับ
พฤศจิกายนนะครับ 2564 ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาโปรแกรมการสร้างภาพเคลื่อนไหวนะครับโปรแกรมสร้างภาพเคลื่อนไหว เกี่ยวกับโปรแกรม Flash นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงหัวข้อในส่วนของ การสร้างตัวอักษรในรูปแบบต่างๆนะครับ ในโปรแกรม Flash นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ว่าสิ่งที่เราจะสร้างในวันนี้คืออะไรบ้างนะครับ วันนี้อาจารย์จะ สาธิตให้เราดูนะครับ วันนี้ใครที่ไม่ทันจริงก็สามารถดูวิดีโอย้อนหลังได้ แล้วก็ในสัปดาห์หน้าเราก็จะได้เข้ามาเรียนปฏิบัติกันก็จะปฏิบัติหัวข้อนี้ด้วย นะครับ อันนี้ก็ฝากพวกเรา เดี๋ยวให้เราดูก่อนนะ นี่นะครับเรามองเห็นไหมเนี่ยมองเห็นชัดเจนไหมทิติกรมองเห็นไหมเนี่ยที่อาจารย์เอาให้ดู นี่นะอาจารย์จะสอนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ธัญเทพมองเห็นไหมครับธัญเทพชัดเจนไหม
เห็นครับผม
โอเคชัดเจนเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นการสร้างตัวอักษรนะครับ ในรูปแบบต่างๆนะครับนี่ให้ตัวอักษรนะวิ่งไปวิ่งกลับได้ใช่ไหม ตัวอักษรย่อขยายนะครับ ตัวอักษรวิ่งมาทีละตัว นะครับ แล้วก็ตัวอักษรมีสลับสีกันได้เห็นไหมเปลี่ยนสีกันได้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ ทุกคนพร้อมหรือยังครับ ตอนนี้พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมหรือยังพร้อมแล้วนะครับ โอเค เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ ขั้นตอนเดี๋ยวอาจารย์ share screen อันนี้ก่อนของโปรแกรมก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราคลิกเข้าสู่โปรแกรม Flash นะครับ ก็จะเจอหน้านี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ไปคลิกที่ Action Script 3.0 นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้เป็นหน้ากระดาษเปล่าๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราก็จะสร้างตัวอักษรขึ้นมานะครับ เป็นตัวอักษรอันแรกคือวิ่งไปวิ่งกลับนะครับ ในการเคลื่อนไหวนะครับ ถ้าเราอยากให้ตัวอักษรวิ่งนะครับ ในแต่ละส่วนเราก็ต้องมีการสร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ เราจะวิ่งกี่อันเราก็ต้องสร้าง layer นะครับ ตามนั้นเลยนะครับวิ่งอาจจะวิ่ง 5 อันก็ต้องสร้าง layer มา5 layer นะครับ ไม่งั้นเวลาสร้างเดี๋ยวมันก็จะสลับกันมั่วนะครับ เราต้องแบ่ง layer ให้ชัดเจน นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ double click ที่ layer นี้ก่อนนะครับ เราก็พิมพ์ว่าเนี่ยนะ อักษรตัวอักษรวิ่งแล้วกันตัวอักษรวิ่ง ตัวอักษร วิ่งนะครับ ไปกลับ ไปกลับ นะ วิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับนะครับ อาจารย์ก็จะพิมพ์ตรง layer นี้เอาไว้นะครับ จะได้ไม่สับสนนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเราต้องไปคลิกที่เครื่องมือตัว T นะครับ Text Tool นะครับ ตรงนี้เรามองเห็นไหมตรงที่อาจารย์ชี้อยู่ตรงนี้นะครับ เรามองเห็นไหม Text Tool ตัวนี้ ธัญเทพมองเห็นไหมเทพ
เห็นครับผม
นะโอเค คลิกที่ตัว T ก่อนนะครับปึ๊บ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอามาลากใส่เลยลากใส่นี่เลย ปึ๊บ พิมพ์ชื่ออาจารย์เข้าไปนะครับ อันนี้อาจารย์พิมพ์ชื่ออาจารย์นะ อาจารย์เดี๋ยวค่อยมาแก้ไข สีสันอะไรค่อยว่าไป ปึ๊บนี่นะครับ เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะมาตกแต่งนะครับ ข้อความสักนิดหนึ่งนะครับคลิกที่ selection tool แล้วก็ลากขึ้นไปหน่อย อาจารย์จะเอาตัวเล็กๆกว่านี้นะครับ ให้มันวิ่งไปวิ่งกลับได้ กดที่ตรงไซส์ตรงนี้นะครับ ตรงด้านข้างขวามือตรง property มันจะมีให้เราปรับแต่งรูปแบบฟอนต์ตัวหนาตัวเอียงนะครับ แล้วก็ สีตัวอักษรนะครับ สีตัวอักษรอันนี้อาจารย์ ที่ตรงนี้ แล้วก็ สีเข้มๆเลยนะจะได้มองนะครับ ที่ selection เพื่อลากนะครับเอาให้มันอยู่ตรงกลางก่อนแล้วกัน นะอาจารย์จะให้มันวิ่งไปวิ่งกลับนะครับ วิ่งไปวิ่งกลับซ้ายขวานะครับ ขอปรับแต่งนิดนึงนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะมากำหนดการเคลื่อนไหวนะครับทีละตัวไปเลยนะครับ การเคลื่อนไหวนะครับ อาจารย์ก็จะมาดูที่ตรงไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับนักเรียนตรงไทม์ไลน์ตัวนี้คือเป็นการกำหนด การเคลื่อนไหวแอนิเมชันต่างๆนะครับ ขั้นแรกเลยอาจารย์จะคลิกเมาส์ขวาที่เฟรมที่ 1 ก่อนเลยนะครับ นะคลิกเมาส์ขวาก่อน เลือกคำว่า create motion tween นะครับ create motion tween ปุ๊บ นี่นะ อาจารย์จะเอามาอยู่เฟรมที่ 25 ตามนี้เลย จะไม่ได้ปรับแต่งไปไหนนะครับ เสร็จแล้วอาจารย์จะกด F6 นะครับ F6 ตรงคีย์บอร์ดเรานะครับ F6 นะปุ๊บ สังเกตว่า F6 ปุ๊บมันจะมีจุดตรงนี้นะครับ ในการสร้าง keyframe นะครับ ในการเคลื่อนไหวนะครับ พอ F6 เสร็จปุ๊บเราก็ต้องมากดที่ selection ตรงนี้นะให้มันเป็นลูกศรตัวนี้เพื่อที่จะลาก ข้อความเราไปนะครับ หลักการในการเคลื่อนไหวง่ายๆครับ create motion tween F6 แล้วก็ย้ายข้อความนะครับ F6 เสร็จแล้วก็ย้ายข้อความอีกนะครับ แค่นั้นเองหลักการมีแค่นี้นะครับ นี่ครับลากไปครับ ปึ๊บนี่นะครับ เสร็จแล้วอาจารย์จะไปเฟรมที่ 50 ครับ อันนี้เฟรมยิ่งมันยืดไปเยอะๆ มันก็จะยิ่งเคลื่อนไหวช้านะครับ 50 อาจารย์กด F6 ต่อเลย นี่ครับ สร้าง keyframe ต่อเลย เสร็จแล้วอาจารย์ก็ลากกลับมาข้างหลัง ลากไปลากกลับนะครับ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ลอง run ดูผลลัพธ์ก่อนนะครับ กด Ctrl Enter นะครับ Ctrl ค้างไว้ก่อนนะ แล้วก็ Enter ปึ๊บ ดูว่ามันจะเคลื่อนไหวแบบไหน นี่นะครับ เห็นไหม มันก็จะวิ่งไปวิ่งกลับนะครับ แบบนี้เห็นไหม มันจะเทียบง่ายไหมเนี่ยฉันเทียบง่ายไหมเนี่ย ง่ายไหม
ครับผม
ง่ายนะครับ บุญยฤทธิ์ได้ไหมอันนี้คิดว่ายากไหมอันนี้บุญยฤทธิ์
ได้ครับได้ครับ
ไม่ยากเนาะโอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะได้ฝึกทำตอนที่เราเข้ามาวิทยาลัยอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือวิ่งไปวิ่งกลับนะครับ ต่อไปนะครับ อันที่สองนะครับ อันที่สอง จะเป็นเกี่ยวกับ ย่อขยายซูมเข้าซูมออกนะครับ ถ้าเราต้องการทำอันที่สองเราก็ต้องสร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ ในตัวอักษรอันที่สองที่เราต้องการขยับนะครับ อาจารย์ไปคลิกที่ปุ่มด้านล่างตัวนี้นะครับ new layer นะครับขึ้นมานะครับ new layer เสร็จปุ๊บก็ double click นะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์ว่าตัวอักษร ย่อขยายแล้วกันเนาะย่อขยายนะครับย่อขยายแล้วก็ enter ปุ๊บนี่นะ ย่อขยายเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำขั้นตอนคล้ายๆกันนะครับ โดยไปคลิกที่เครื่องมือ Text Tool นะครับ Text Tool คือตัวนี้นะครับปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็มาลากใส่ สมมติพิมพ์คำว่าเสนอ เสร็จแล้วอาจารย์ก็ปรับแต่งอีกนิดหนึ่งนะครับ โดยไปคลิกที่ลูกศร selection เพื่อย้ายมา อันนี้อาจจะเอาตัวใหญ่นิดหนึ่งแล้วก็ค่อยให้มันย่อลงนะครับ อาจารย์ก็จะให้มันย่อลงแล้วก็เปลี่ยนสีใหม่นะสมมติเอาสีแดงก่อนอ่ะสมมตินะครับได้เห็นชัดเจนนี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่ตรง layer ตรงนี้นะครับ ตรง layer ตัวอักษรย่อขยายนะครับ อันนี้เราจะใช้หลักการนะครับ Create Motion Tween ก่อนนะครับ เพื่อให้การเคลื่อนไหวมัน smooth มากขึ้นนะครับ คลิกขวานะครับที่เฟรมที่1แล้วก็เลือก Create Motion Tween นะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ อาจารย์ไปที่เอาใกล้ๆกันก็ได้เอา ประมาณ20 25เนี่ยเอา25แล้วกันนะ ใกล้ๆกันนะ เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะกดเป็น F6 นะครับนี่นะ25แล้วก็ F6 ปุ๊บนะครับ ให้มันเป็นจุดแบบนี้นะครับ จุดดำๆนะครับ เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะใช้เครื่องมือ Free Transform ในการย่อขยายนะครับตัวนี้นะ Free Transform Tool เครื่องมือที่3นะครับ แล้วก็ย่อลงให้มันเล็กๆนี่นะให้มันขยับเล็กๆนี่ย่อตรงนี้ ต่อไปไปเฟรมที่50ใกล้กันเลยกด F6 เสร็จแล้วเราก็ขยายนะครับนักเรียนแค่นี้เองหลักการย่อแค่ย่อขยายแค่นี้เนี่ยให้มันขยายตัวใหญ่ประมาณนี้แล้วกัน นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรากด Ctrl Enter นะครับกด Ctrl Enter ปุ๊บ โชคดีเข้ามา นี่เห็นไหม มันก็จะย่อขยายได้ตามที่เราปรับนะครับ เราย่อให้เล็กแค่ไหนมันก็จะได้ประมาณนั้น ขยายแค่ไหนก็จะได้ใหญ่ประมาณนี้นี่นะครับเห็นไหม วิ่งไปวิ่งกลับเราก็ย่อขยายนะครับเผื่อเราจะเอาไปปรับแต่งในการ์ตูนในฉากเปิดตัวเรานะครับ เราอยากอาจารย์ผมไม่ชอบแบบที่เราเรียนมันอยากเพิ่มเติมเข้าไปอีก ก็ใส่ตัวนี้เข้ามาได้นะครับนักเรียน อันนี้คือแบบที่2นะครับมันมี4แบบนะวันนี้นะครับเรียนแค่4แบบ ส่วนแบบที่3นะครับ อาจารย์ต้องสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ ต้องสร้าง layer ใหม่นะ เพิ่มขึ้นมา คลิกเกินคลิกเกิน double click นะครับ แล้วก็ตัวอักษรนะครับ ทีละตัวแล้วกันทีละตัว อันนี้ก็จะให้ตัวอักษรมัน วิ่งมาทีละตัว นะครับ แต่ว่าเราเอาแค่คำว่า com แล้วกันนะเอา com นะครับเนี่ยให้เป็นคำว่า com นะครับ อาจารย์ก็คลิกที่จุดตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ตัว T เพื่อที่จะพิมพ์ข้อความนะครับ อาจารย์จะพิมพ์แค่คำว่า com นะครับ สาขาคอม นะครับ ตัว C ขึ้นมาก่อนนะ C นะครับ C ตัวหนานิดนึงเนาะตัว C นะครับแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับปรับแต่งที่ด้านขวามือเรานะครับ สีอะไรดีที่มันแตกต่าง ส้มๆ คล้ายๆตัวแดงเลือกสีกันก็ สีชมพูแล้วกันนะชมพูชมพู ปึ๊บนี่นะครับจะเห็นเด่นชัดนะครับ นี่ตัว C นะครับขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนตัว O นะครับตัว O อาจารย์เอาไป25เอาไป25นะครับอันนี้เราจะไม่ create motion tween นะอันนี้มันจะแตกต่างกันจากอันที่1อันที่2นะครับนักเรียน อันนี้อาจารย์จะพิมพ์เป็นตัวกด F6 ก่อนนะ F6 ก่อนนะครับแล้วก็พิมพ์ตัว O นะครับคลิกที่ตัว T แล้วก็ลากมา พิมพ์เป็นตัว O นะครับ อาจารย์ก็เปลี่ยนสีกันนะคนละสีแล้วกันสีเขียว ครับ คลิกที่เครื่องมือแล้วก็ลากปรับแต่งได้ครับตัวนี้ C O มาตรงนี้นะครับ ต่อไปอาจารย์ไปเฟรมที่50กด F6 นะครับ F6 ก็สร้าง keyframe ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ไปคลิกที่ตัว T เราก็ลากมาพิมพ์ เราพิมพ์ทีละตัวนะครับแค่นั้นเองหลักการนะครับ ตัว M ใหญ่นะ M ใหญ่แล้ว COM นะครับ นะครับ COM นะครับแบบนี้ ปึ๊บ นี่นะครับ เสร็จแล้วอาจารย์ก็ลอง run ดูครับกด Ctrl Enter นะครับในการ run ดูผลลัพธ์ Ctrl Enter นี่นะครับเห็นไหมมันก็จะวิ่งมาครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ นี่นะครับ ที่มันกระพริบเร็วเพราะว่าเฟรมตรงข้างล่างตัวเนี้ย เนี่ย ถ้าเราจะมีต่อมาอีกนะครับให้มันหยุดก็ได้นะสมมติอาจารย์จะให้มันหยุดสักแป๊บหนึ่งอาจารย์กดมาที่ Object แล้วก็ F5 ก็ได้นะ อาจารย์ลอง F5 ดูว่าข้อความมันจะหยุดไหมสักแป๊บหนึ่งนะครับอาจารย์ F5 ตรงนี้นะหมดเลยนะครับ กด Ctrl Enter มาปุ๊บ ดูว่ามันจะหยุดสักแป๊บหนึ่งดูว่าปุ๊บนี่ไงหยุดสักแป๊บหนึ่งนะเห็นไหมที่อาจารย์ยืดเฟรมไปเมื่อกี้เห็นไหม หยุดไปแป๊บหนึ่งนะครับปุ๊บนี่นะครับ ปุ๊บนี่นะครับหยุดไปแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้สร้าง keyframe อะไรขยับต่อนะครับอาจารย์ให้มันหยุดแป๊บหนึ่งก็คือแค่ยืด keyframe ออกไปอีกโดยกด F5 นะครับ นี่นะ นี่นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปอันสุดท้ายนะครับวันนี้อันสุดท้ายเราต้องสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ ปึ๊บขึ้นมานะครับ การดึงขึ้นไปสุดเลยนะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นตัวอักษรสลับสีนะครับ ตัวอักษร สลับสีนะครับ Enter นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาคลิกที่จุดตัวนี้ก่อนปุ๊บ แล้วก็ใช้ตัว T เหมือนเดิมนะครับ ตัว T เหมือนเดิม เราก็ลากมา อันนี้อาจารย์จะพิมพ์เป็น สมมติว่าเป็นอีเมลแล้วกันนะ ของอาจารย์นะ TChon อันนี้สมมติแล้วกันนะ @gmail.com นะครับ นะ สมมติว่าอาจารย์พิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เอามาตกแต่งนะครับ แต่งตัวอักษรนิดหนึ่งนี่นะครับ เอาประมาณไซส์40นี่ครับ ให้อยู่ด้านล่างนะครับ โอเค แล้วก็ดูตำแหน่งว่าจะจัดวางตำแหน่งไหนนะครับ ก็แล้วแต่เรา ใช้ลูกศร selection นะครับ ในการจัดตำแหน่งหรือว่าใช้ลูกศรตรงข้างล่างตรงคีย์บอร์ดเราก็ได้นะครับ ก็จะจัดแต่งได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปเปลี่ยนสีสมมติอาจารย์เอาสีแรกเป็นสีอื่นกัน ฟ้าได้ไหมฟ้า เสร็จแล้วนะครับ อาจารย์ก็จะให้มันเปลี่ยนสีนะครับ ไปที่25แล้วกันแล้วก็ F6 นะครับ สร้าง keyframe ขึ้นมา อันนี้เราจะไม่ create นะสองอันนี้สังเกตไหมเราจะไม่ create motion tween นะครับ เราก็ไปคลิกที่ตัวอักษรแล้วก็เปลี่ยนสีได้นะครับเห็นไหม พอคลิกตัวอักษรปุ๊บมันจะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับคำสั่งนี้ขึ้นมา การเปลี่ยนเป็นสี ฟ้าแล้วก็เป็นสีเขียวสีเขียว ปุ๊บนี่นะครับ ไปที่50นะครับ กด F6 ปุ๊บเราก็คลิกที่ตัวอักษรปุ๊บ เสร็จแล้วมันก็จะเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนสีได้นะครับ หาสี ชมพูอีกทีแล้วกัน อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้อาจารย์จะไม่F6 อีก เพราะว่าจะให้มันหยุดสักแป๊บหนึ่งเราค่อยวนมาใหม่ เล่นวนมาใหม่ กด Ctrl Enter ครับ ดูผลลัพธ์นี่นะครับ นี่เห็นไหมสีมันก็จะสลับกันนี่เห็นไหมครับ มันก็จะหยุดแป๊บหนึ่งแล้วก็จะวนมาอีกนี่เห็นไหม หรือว่าจะให้มันเล่นเรื่อยๆก็แล้วแต่นะครับ เราไม่ให้หยุดก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เราจะดีไซน์นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเราต้องการอาจารย์ครับ ผมอยากใส่สีพื้นหลังล่ะ จะทำยังไงนะครับ เราก็อาจจะไปคลิกที่ตรงพื้นที่ว่างนะครับ ตรงนี้ เราเห็นคำว่า stage ไหมตัวนี้ stage ก็คือเป็นในส่วนของพื้นที่การทำงานนะครับนี่เราก็สามารถ เลือกได้เห็นไหมเอาสีพื้นหลังอะไรนะครับ เราก็ใส่ตรงนี้ได้นะครับ stage ตรงนี้นี่เห็นไหม Ctrl Enter ดูปุ๊บ นี่นะครับ เรียบร้อย อันนี้ก็คือจะเป็นการสร้างข้อความนะครับในโปรแกรม Flash ในหลาย ๆ แบบนะครับ ให้พวกเราเอาไป สามารถปรับใช้กับการ์ตูนเราได้นะครับในการทำแอนิเมชันในส่วนของข้อความ หรือว่าปรับใช้กับฉากเปิดตัวนะครับกับฉากเปิดตัวของเราก็ได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่การประยุกต์ใช้นะครับจากการเรียนวันนี้นะครับหวังว่าตรงนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพวกเรานะครับในการ สร้างงานแอนิเมชันในอนาคตต่อไปนะครับมีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับมีใครงงๆไหมอาจารย์ผมอยากทวนขั้นตอนนี้ใหม่อะไรประมาณนี้ มีใครเพิ่มเติมอะไรไหม ปัญญาเทพมีอะไรเพิ่มเติมไหมเกี่ยวกับการ สร้างข้อความแอนิเมชันเพิ่มเติมไหม
ธัญเทพน่าจะมีนะครับ
ปัญญาเทพมีใช่ไหม
ไม่มีนะครับ
ไม่มีไม่มี
ผมไม่มีนะผมว่ามีนะครับ
ไม่มีครับ
ต้องถามชิดพลครับถ้าชิดพลบอกก็มีก็
ชิดพลมีอะไรเพิ่มเติมไหมมีงงตรงไหนไหมครับคุณชิดพล
น่าจะมีครับ
ผมว่าผมไม่มีนะธัญเทพมีหรือเปล่า
ไม่มีเนาะพอทำได้ใช่ไหมจากที่เราดูเราคิดว่ายากไหมคิดว่ายากไหม
ได้ครับแต่ว่าธัญเทพน่าจะงงอยู่บ้าง
อ๋อทางสันเทพงงเดี๋ยวค่อยมาเรียนกับอาจารย์นะคุณธนเทพ
เพราะว่ากลุ่มเขา ไม่ค่อยฟังอะไรไงครับ
อ๋อ ครับ
ใช่ครับ
รติพลล่ะคุณรติพลพอรู้เรื่องไหมอันนี้จากที่ดูที่อาจารย์สาธิตให้เราดูนะครับคิดว่ายากไหม
ไม่นะจ๊ะ
ไม่นี่วลินทร์ครับพอได้ไหมคุณวลินทร์คิดว่ายากไหมนี่
พอได้ค่ะ
วลินทร์ พอได้เนาะโอเคนะครับชมพู่ล่ะพอได้ไหมชมพู่
น่าจะได้มั้งคะ
น่าจะได้มั้งอีกแล้ว ชมพู่นี่ต้องมั่นใจหน่อยดิ เรียนเราต้องมั่นใจว่าทำได้เดี๋ยวเข้ามาเรียนเดี๋ยวอาจารย์สอนอีกรอบหนึ่งนะครับ นัทนันท์เชิดครับพอไหวไหมอันนี้คิดว่ายากไหม นัทนัน
ได้ครับ
พอได้เนาะโอเค คุณเจษดาครับพอได้ไหมครับคุณเจษดา คิดว่าไหวไหมงานนี้
ได้ครับ
ได้เนาะโอเคนะครับ
ได้ครับ
อาจารย์เชื่อว่างานเนี้ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรแบบเกินความสามารถของพวกเราขนาดนั้นนะครับเพราะว่าห้องเราถือว่าเป็นห้องที่ ตั้งใจนะครับตั้งใจเรียนแล้วก็น่าจะทำได้อยู่แล้วนะครับเอาไปปรับใช้ อาจารย์อยากรู้ว่าสอนไปแล้วเราประยุกต์ใช้กับงานของเราได้หรือเปล่านะครับเอามาประยุกต์ใช้ได้แค่ไหนนะครับ จะดูว่าการ์ตูนของเราอะไรนะฉากเปิดตัวเนี่ยเราจะมีการปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมอะไรไหมนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้ได้ไหมเป็นไหมนะครับอาจารย์สอนแค่นี้เราเอาไปเพิ่มเติมได้อีกไหมนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะนักเรียนว่า สิ่งที่อาจารย์สอนไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ความรู้แบบโหนั่นเต็มอะไรขนาดนั้น แต่เราต้องไปต่อยอดอีกถ้าใครสนใจจริงต้องไปต่อยอดไปศึกษาเพิ่มเติมอีกนะครับ สมัยอาจารย์เรียนโอ้โหสื่อค่อนข้างมันไม่ค่อยขนาดนี้นะครับสื่อออนไลน์พวกทุกอย่างนะครับอาจารย์ต้อง ส่วนใหญ่จะไปตามร้านหนังสือนะครับหรือว่าจะไปซื้ออะไรนะซื้อหนังสือมาอ่านนะครับ แล้วก็ไปซื้อซีดีการสอนเลยนะ หรือว่าจะไปอ่านหนังสือตามร้านขายหนังสือไปอ่านแล้วก็อะไรนะ อ่านเอาความรู้นะครับ บางทีก็ซื้อมาบ้าง บางทีก็อาจจะไม่ได้ซื้อก็ไปอ่านดูนะครับ สมัยอาจารย์ก็เป็นแบบนั้นนะครับ แต่สมัยนี้โหเรียนรู้ได้ง่ายมาก Google YouTube มีคลิปอะไรเยอะแยะมากมาย ขั้นตอนการสร้างอะไรเยอะมากนะครับ คือแหล่งความรู้เราอ่ะอยู่ตอนนี้อยู่ในโทรศัพท์หมดเลย นะครับ โดยที่เรา ไม่ต้องวิ่งไปร้านหนังสืออะไรก็ได้แค่กดโทรศัพท์ปุ๊บรู้หมดเลยนะครับ ตอนนี้มีสื่อเรียนรู้ได้เพิ่มเติมได้เยอะมากอยู่ที่ว่าเราจะใส่ใจแค่ไหนนะครับ โอเคเนาะวันนี้มีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมปิดท้ายแล้ว ถ้าไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีใครมาเพิ่มเติมไหมเมื่อกี้เห็นโชคดีใช่ไหมที่มาเพิ่ม
ถามโชคดีดูครับว่าเข้าใจไหม
โอเคคุณโชคดีมาเพิ่มนะเมื่อกี้นะครับ สิทธิศักดิ์มาไหมเนี่ยไม่มาใช่ไหมสิทธิศักดิ์ไม่มานะครับโอเคมีคุณโชคดีมาเพิ่มเนาะ โอเคนะครับ วันนี้ถ้าไม่มีใครเพิ่มเติมอะไรก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ตั้งใจเข้ามาเรียนทั้ง 16 คนนี้นะครับ อีก 14 คนใช่ไหมไม่รู้ว่าไปไหนกันนะครับ ยังไม่เข้าเรียนเลยนะครับ ต้องขอบคุณนะครับ ทุกคนมากนะครับ วันนี้ปิดท้ายขอฝากงานนะครับ ที่งานอันนะเนื้อเรื่องย่อกับวาด storyboard นะครับ ของการ์ตูนเรามานะครับ5ฉากนะครับ storyboard 5ฉากการ์ตูนนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ เราไป search เพิ่มเติมได้ตรงนี้นะครับ ส่งวันจันทร์นะครับคาบ67นะครับ ต้องมีกระดาษมาส่งอาจารย์ของแต่ละกลุ่มนะครับ อันนี้เป็นงานกลุ่มนะ ไม่ใช่งานเดี่ยวนะครับ เป็นงานกลุ่มนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้าเรียนนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
ครับผม
ขอบคุณ ด้วยเลยครับ
ครับ